ราคาปกติจะอยู่ที่ 3,170 บาทนะคะ แต่ว่าเราขายเพียง 1,970 บาทเท่านั้นนะคะ
เอาให้แอดมินคนเดียวเลย เอา จัดการเลย เอาอีกรอบนึงเนี่ยฟังบ่ทัน เอามา มาเริ่มงงเลย
เป็นไร
แอดมินเริ่มงง
เป็นไรนี่ชนกับป้า
อันนี้
ขึ้นเลย
นะ
เสียงผมมันดัง
เอา
อะไรที่คุณฟังเป็นบรรยากาศ
ใช่แล้ว
เสียงมันจะชนกับป้า
มันจะได้บรรยากาศ
ไปข้างนอกดีกว่า
ตามนี้เลยนะคะ
ครับอันนี้ก็เป็นเสื้อ
เราอยู่ข้างใน
อยู่ข้างนอก
เสื้อลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะครับ
เขาล็อกไปแล้วอ่ะเขาไม่ให้ออก
399
เลือกสีได้เลือก
มนโอมนะครับ เสื้อมนโอม
มันเปิดอยู่แล้ว
นะคะ
ยาย
399
เขาเปิดอยู่แล้วอ่ะ
เสื้อคอชมปู่ปาริจิตนาคราช 350 พร้อมส่งนะครับ 399
ใครสนใจก็ติดต่อได้นะคะกับแอดมินเลยนะคะ
ต้องประกาศใช้ไหม
นะคะ
โปรนี้
ทาตาด้วย
ไม่ค่อยได้ยิน
นะคะโปร
ทาหน้าด้วย
ติดต่อแอดมินติดต่อช่องทางไหนยายสมอน
นี่ไงเขามีเบอร์ให้แล้ว
หมายเลข
ยายสมอนต้องพูดด้วยดิเวลาไปไลฟ์สดอ่ะ
เบอร์
อ้าว
ไหนยายมองไม่เห็น
ตรงนี้ไม่มีเบอร์
อ๋อไม่มีเบอร์ค่ะ อันนี้ไม่มีเบอร์นะคะ
ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0927947526 นะคะ 0985655266 นะคะ
งานไลฟ์นี้นะคะเพิ่งออกมาจาก
063-242-5644 และ 0923924458 นะคะ หรือนะคะ Line @TP Skin Official เข้ามาได้เช่นกันนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
นะครับเสื้อ
สวัสดีพี่น้อง
ก็ต่อไปจะเป็นโปรที่ 3 นะคะ โปรนี้จะ
สวัสดีจ้า
ได้ครบเซตเลยนะคะบำรุงทั้งหน้านะคะ
ได้พูดคุยไป
โปรนี้นะคะจะได้ครีม 2 เซรั่ม 2 นะคะแถมฟรีนะคะกันแดด2หลอดนะคะ จากราคาปกติ 4,560 บาท แต่วันนี้เราขาย
สบายดีไหมเนี่ย
3,200
จ้าสวัสดีค่ะทุกคน พักฟื้นพักฟื้น
ต่อไปนะคะ โปรนี้เลยนะคะ สายกาแฟโกโก้ห้ามพลาดเลยนะคะ โปรนี้นะคะ ลูกค้าจะได้รับ TP Coffee 2 กล่องนะคะ TP โกโก้
แต่ว่าวันนี้ก็ยังไม่ไปเรียนเพราะว่า
จากราคาปกติ 2,080 บาทนะคะ แต่ราคาเพียง
คุณหมอแก ให้ใบรับรองแพทย์เผื่อไว้เลยนะ
อ๋อถูกคุ้มเลยนะคะ FC นะคะ
เอาลูกเล็กมา
ต่อไป
คุ้มสุดคุ้มเลยนะคะ
โปรนี้นะคะโกโก้นะคะ จะได้รับโกโก้ 3 กล่องนะคะ แถมฟรีไปเลยนะคะโกโก้อีก 1 กล่องนะคะ จากราคา
จำเลยที่หนึ่งไปไหนคะจำเลย
บาทนะคะแต่ราคา
ที่สอง จำไม่ได้
1,170 บาทเท่านั้นนะคะ
คุ้มสุดคุ้ม
ลุงอยู่ไสครับ
ได้โปรไหนนะคะ สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์โทร 0927947526 0985655266 นะคะ 0632425644 และ 092
ยังมียูทูบเบอร์ไปถ่ายอยู่ไหมครับ
ขอบคุณแอดมินนะคะ
มีเยอะแยะค่ะ
อันนี้คือส่วนน้อยนะคะว่าไปกินข้าวหมดแล้ว
จะมีเขียนเบอร์โทรใช่ไหม
กินข้าวหมดแล้วนะคะ
ไปถามประเด็น
อยู่ข้างนอกก็มีว่าอะไรขายของกันอยู่
ไม่มีบอกเขาเลย บอกคนที่ถามว่าไม่มี แต่เขามา
อย่ามาวุ่นวาย
แต่เขามาทำอยู่นี่เลยเขามาพักอยู่นี่เลย
นี่ก็ป้ายไลฟ์อยู่
สวัสดีค่ะสวัสดี TikTok นะคะทุกคนรอเหมือนเดิมจ้าค่ะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีในเพจด้วยนะคะ
โอ้ก็เคยเอาให้นี่
อยู่ในเพจด้วยคุณรอดาสวัสดีค่ะลินดาตะวัน
เอาดู
ทุกคนด้วย
เอาเออทุกคนที่
เพิ่งเริ่มไลฟ์เพิ่งเริ่มไลฟ์
ใหม่นี่บอกโลใหม่นี่บอก
อ้าวไอ้เปรี้ยว
โปร ไม่โปรไม่ยังไม่ได้
มันขึ้นคำนี้
อันนี้ก็จะเป็นสบู่นะครับฮันนี่โชปนะครับ TP
ครูครับปิดให้ใหม่
เปรี้ยวเปรี้ยวมาดูให้หน่อย
อันนี้ก็ TP Coffee TP โกโก้
คืออะไร TikTok นะ
ทีบัคทอนพัดเบต้าคูแคน
แม่ติดตั้ง
TP
ตะกร้าไม่ตั้งอะไร
399พร้อมส่ง
ทั้งหมดเลยบ่
อันนี้350พร้อมส่ง
อันนี้สีก็ยิงบ่
350อันนี้399
399
ทั้งหมดเลยบ่
บอ
ยังว่าอันนี้350ก็ยังตาอันนี้ตาอันนี้350อันนี้อันนั้น399พร้อมส่ง
สำหรับ FC ท่านไหนชอบ
ไม่เจอไม่เห็นมีอะไร ไม่กราบ
ซื้อส่งให้ฟรีนะคะไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวหาเจอไม่ได้ มีแค่ใจสวัสดีค่ะ TikTok เราไลฟ์เมื่อกี้เขาบอกว่า เจอข้อมูลส่วนบุคคลทำไมวะนั่งไลฟ์อยู่ในบ้านก็ยังเจอข้อมูลส่วนบุคคลคืออะไรเป็นผีหลอกเลย
ก็สงสัยเข้าฝันกลางวันอย่าไปคิดมาก
ไม่ติดตะกร้าเรื่องอะไรนะ
สวัสดีค่ะหนึ่งท่านนะคะ แต่สองไลค์นะคะโอ้โห
สวัสดีค่ะในเพจด้วยนะคะ สวัสดีจ้าทุกคนสวัสดีไลฟ์ในเพจ TikTok ด้วยแต่ว่ามีปัญหา TikTok ก็เลยให้แอดมินแก้อยู่ สวัสดีค่ะ ติดตามป้ามาตั้งแต่ต้นจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวป้าสมร พวกเจ้าได้ขายของ พวกเจ้ามิสซิลีงี้จะขายอะไรได้
กำลังคนเข้า
ฮะ
คนกำลัง
รอเบอร์ชัวร์
คนกำลังมาขายหมดเลย คนกำลังมาแต่ว่าเห็นในมิสซิลีจะได้ขาย
ท่านนะคะ
นะ จะมาขายแต่ไข่ไล่เนี่ย จะได้ขายยังหรอ
คนกำลังมา
ลองคุยกับ FC ตัวเองสิว่า
ค่ะ พิมพ์ให้อยู่ค่ะ
เนี่ยก็ต้อง
ของไปอยู่ของน้อง
ป้าสมรก็ต้อง present กับ FC ตัวเอง ลองดู ลองดูซิ ขายได้หรือเปล่า
สวัสดีค่ะ วันนี้
ลองพึ่งความสามารถตัวเองสิ ลองทำเพื่อลุงป้าดูซิ อะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณค่ะ
ใช่ไหม
โอ้ย อย่าเสียงเล็กเสียงน้อย ใหญ่แล้ว เสียงใหญ่ๆ เลย
ถ้าเราถูกนะเนี่ย พี่ชัยเห็นไหมน่ะ พี่ชัยป้าฮันนี่เขาไปนั่งมุมของเขา แล้วก็เขาก็ขายกับ FC ของเขา เพราะว่าอะไร คือแต่ละคนมี FC เป็นของตัวเอง
สมรได้เบอร์ชัวร์หรือยัง
เขาก็ไม่เคยมาขายเลยไง ไม่มีเบอร์ชัวร์เขาใช่ไหม
จะออกเมื่อไหร่ดิ
เดี๋ยวให้แอนพิมพ์ให้ ให้เปียพิมพ์ให้
ค่อยมีแต่
ตายแล้วดิพี่ ยังหลงคนเฉย อ่ะ เอาโปร เอาโปร FC จัดโปรหน่อยเร็วนะครับ สวัสดีกันยาหนึ่งนะครับ เซรั่มสอง เจลอาบน้ำหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีเสื้อยืดฟรีหนึ่งตัว ราคาอยู่ที่ 1,970 บาทนะครับ หรือจะเอาเสื้อตัวเดียวก็ได้นะ เป็นเสื้ออย่างเดียวก็ได้ตัวละ 399 นะครับ 399 นะครับ ติดต่อได้นะครับ พี่พยาวบอกว่าอะไรนะ เดี๋ยวนะครับ โอเคครับ ได้แล้วครับ คุณแพทสวัสดีครับ From Saturday นะครับ From Saturday
เจลล้างหน้าด้วยนะคะ ครีม
เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ Saturday